สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาเปรียบเทียบเจ้ายันม่าสองรุ่นนี้ครับผม วันนี้อยู่กับแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น YM กับยันม่ารุ่น EF ครับผม ยันม่า YM 357A รุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ของทางบริษัทเลยนะ รุ่นใหม่ล่าสุดใหม่แกะกล่องเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เจ้ายันม่า EF 514T นะครับผม ตัวนี้ก็ออกมาก่อนเจ้ายันม่า YM 357A นะครับ ก็เปรียบเทียบ 2 รุ่นนี้ครับผม สเปคเป็นอย่างไรนะครับ สมรรถนะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเจาะลึกนะครับ มาดูมาพูดคุยกันว่าแตกต่างกันไหมนะครับผม เจ้าสองรุ่นนี้นะครับ ยันม่า YM 357A นะครับ จะเป็นระบบรุ่นใหม่แล้วนะครับ ในเรื่องของระบบเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ Synchromesh นะครับ Synchromesh 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะครับผม ส่วนยันม่าก็จะเป็นเกียร์เดิมนะครับผม ตัวนี้เดินหน้าถอยหลังนี่ต้องเหยียบเบรกนะครับ ต่างกันมากนะครับผม เวลาใช้งานไปก็เวลาจะเปลี่ยนเกียร์ก็อาจจะมีเสียงครูดหน่อยครับ ถ้าเหยียบเบรกไม่สนิทนะครับผม ก็แต่รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ เวลาเปลี่ยนเกียร์ จะไม่มีเสียงรูดแล้วนะครับผม ออกแบบมาใหม่เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็รูปโฉมของการดีไซน์ของเขานะครับผม มาในรูปลักษณ์ของรุ่นใหม่นะครับ ดูจากรุ่นเก่าก็จะประมาณนี้นะครับ ตัว EF นะครับ ส่วนตัว YM ก็จะโฉบเฉี่ยวขึ้นมานะครับผม ให้มาชุดไฟหน้านี่เตะหูเตะตาเลยนะครับผม ดูเหมือนลูกกระตาเลยนะ ข้างละสองดวงนะครับ ให้ความสว่างที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผม ใช้ในยามกลางคืนนี่เรียกว่าทัศนวิสัยในการมองเห็นนี่กว้างขวางมากครับผม กับเจ้า YM 357A ตัวนี้นะครับ แต่ส่วนของยันม่ารุ่นก่อนหน้านี้ครับผม ลักษณะของตาเขาก็จะลักษณะคล้ายๆตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตน ก็ มีการพัฒนายังไม่หยุดยั้งครับ สำหรับยันม่าร์ของ เมืองไทยนะครับผมออกแบบมาก็ แตกต่างกันพอสมควรนะครับผมตัวนี้ก็ ใช้เครื่องยนต์ 57 แรงม้านะครับผม นะรุ่นของเครื่องยนต์ก็ CTN V9 CL นะครับจำนวน 4 สูบ 16 วาล์ว ปริมาตรความจุของกระบอกสูบอยู่ที่ 3,045 ซีซีครับ สำหรับเจ้า YM 357 รุ่นนี้ครับผม ตัวนี้สเปคขึ้นมาใหม่ครับผมเป็น รุ่น L1 ครับ L1 ก็เพิ่มขนาดของล้อ ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ตัวนี้ เกียร์เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถครับผม ใช้เกียร์อัตโนมัตินะครับ ทำมาดีนะรุ่นนี้นะครับ ส่วนเจ้ารุ่น EF ตัวนี้ครับผมเกียร์เดินหน้าถอยหลังเหมือนกันนะครับผม แต่ก็ ช่วงสับเกียร์นี่จะต้องเหยียบเบรกนะครับผมต้องหยุดรถนะครับ ถ้า หยุดรถไม่สนิทก็อาจจะมีเสียง ของข้างใน ชุดเกียร์มันจะมีเสียงร้องครับผมอาจจะดังนะครับ ก็ออกแบบรุ่นนี้มาก็เป็นรุ่นมา แก้ไขนะตัว YM ตัวนี้นะครับ ส่วนเฉดสีของเขานะครับเฉดสีของเขาก็ สูงไว้ซึ่งเอกลักษณ์เดิมนะครับผมน่าจะเป็นสี แดงเลือดๆนะครับเลือดแดงเลือดหมูนะครับก็ เข้มข้นเลยทีเดียวนะครับ ระบบ PTO นะครับ PTO ถ้าเป็นรุ่นเดิมก็จะ สับ PTO อยู่ด้านหน้าครับผม สับ PTO อยู่ด้านหน้ามีรอบ500 กับ 700 กว่านะครับผมตัวนี้ 12 แต่ส่วน เจ้า ยันม่าร์ข้างหน้าไม่มีครับผมชุดสับ PTO นะครับ รุ่น YM ก็จะ เป็นตัวสับอยู่ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังของตัวแท็กเตอร์นะครับ ก็ 12 เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอยู่ด้านหลังจะไม่ได้อยู่ด้านหน้าเหมือนตัวรุ่น อะไรนะ EF นะครับ ไม่เหมือนตัวคันเก่านะครับแต่ว่าพิเศษครับผม ตัวสับอยู่ด้านหลังก็จริงนะครับผมแต่ว่าพิเศษ เขามีระบบอัตโนมัติของชุด PTO นะครับ อ่ะนี่ครับผม ระบบอัตโนมัติของชุด PTO คือ กรณีเรา สับ PTO รอบตามที่กำหนดแล้วนะครับผม เราจะมาควบคุมเพียงแค่ปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะครับ เวลาใช้งาน เราก็กด หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็บิดมานะครับ แล้วก็ปล่อยมันก็จะล็อกไว้นะครับ นี่คือ PTO ทำงานแล้วนะครับ PTO ทำงาน กรณีที่เราจะหยุดทำงาน เราก็เพียงกดแค่ครั้งเดียว มันก็จะดีด PTO ก็หยุดทำงานนะครับผม โดยที่ไม่ต้องไปสับตัว PTO หลักนะครับผม สามารถควบคุมได้จุดตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของยันม่าทำมาครับผมนี่ เวลาเราถอยหลังหรือว่าใช้โรตารี่นะครับ เวลาถอยหลังเราก็กดปิด เพื่อที่จะไม่ให้มันปั่นนะ ก็แบบนี้เลยครับผมดีมากรุ่นนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือรุ่นนี้นะครับ YM 357A รุ่นนี้ครับผม เพิ่มตัวชุด Draft Control มาให้ครับ Draft Control ก็คือตั้งระดับความลึกตื้นของชุดผานนะครับ กรณีเราไปไถสภาพดินที่มันหล่มนะครับ หรือว่าสภาพดินที่มันเปียก ไม่อยากให้ตัวชุดผานลงลึกนะครับผม เราก็ตั้งขึ้นมาระดับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ สามารถเลือกระดับได้นะครับผม อันนี้ก็ให้มาก็ดีเหมือนกันนะครับ พิเศษมีชุดชาร์จไฟฟ้ามาด้วยครับ เป็นอุปกรณ์ชาร์จไฟครับผม สามารถต่อเครื่องเสียงต่อชุดชาร์จโทรศัพท์นะ แล้วก็อุปกรณ์หลายอย่างครับผมที่จำเป็นต้องใช้นะครับ กรณีว่าไปไถนาไม่มีที่ชาร์จก็มีตัวนี้มาให้ ถือว่าโอเคครับผม ออกแบบมาดีนะครับแต่ส่วนยันม่ารุ่นก่อนนะครับผมรุ่น EF ก็จะไม่มีนะครับผมระบบชุด PTO นะครับ มีแต่ว่าควบคุมหลักเลยนะครับผม ยังไม่มีชุดควบคุมอัตโนมัติมาให้นะครับผม ก็ใครอยากได้ระบบควบคุมอัตโนมัติก็ต้องซื้อรุ่นนี้ครับ YM357A นะครับ มีมาให้นะ มีมาให้ มีมาตั้งแต่รุ่น YM351 นะครับ ระบบตัวนี้นะครับ แล้วก็พัฒนามาจนถึง YM357A นะครับ แล้วก็ไม่มีชุดระบบ Draft Control นะครับผม Draft Control คือควบคุมระดับผานอัตโนมัติไม่มีมาให้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็พัฒนามาอยู่กับคันนี้หมดเลยนะครับผมมีเพิ่มเติมนะครับผม ชุดล้อนะครับผม ชุดล้อรุ่นนี้สามารถปรับความเขาเรียกว่าปรับฐานล้อหน้าและล้อหลังนะครับผม ได้4ระยะด้วยกันนะครับ4ระยะ ก็ ดูล้อหลังครับผมสองรุ่นนี้ครับผม รุ่น EF514T ครับผม ตัวล้อหลังนี่จะค่อนข้างที่จะแคบมากครับผม เวลาเจอดินเหนียวดินอะไรเข้าไปเนี่ย มันก็จะไปติดอยู่กับพวกดุมล้อครับผม อาจจะทำให้ซีลรั่วได้นะครับผมนี่ กว้าง แต่ส่วนตัวนี้นี่ให้มาดีครับผม กว้างมาก ล้อหลังนะครับ ระยะช่องของล้อนี่ให้มากว้างมากเลยทีเดียวนะครับ ก็อันนี้ระยะของล้อหลังนะครับผม ส่วนชุดแขนยกครับผม แขนยกอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ตัวนี้ก็รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 1,400 กิโลเลยทีเดียวนะครับ ชุดแขนยกของเขาก็ค่อนข้างที่จะมาตรฐานพอสมควรเหมือนกันนะ ใหญ่สวยนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ระบบไฟนะครับผม มีมาให้มาครับ ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ไฟผ่าหมากมีมาให้นะครับ แล้วก็แถมไฟ LED มานะครับ เป็นไฟส่องสว่างด้านท้ายนะครับ สะดวกในการทำงานช่วงกลางคืนนะครับ นี่ ล้อนะครับ ตัวนี้พิเศษนะครับผม พิเศษที่ว่าขีด L1 นะครับผม ล้อนี่ยันม่าร์ให้รุ่น L1 ตัวนี้เป็นล้อโอตานินะครับผม ของโอตานิ ขนาดก็ 14.9-28 นะครับผม ขนาดล้อของเขานะครับ ใหญ่ ใหญ่มากครับ ใหญ่มาก ดูแล้วก็เรียกว่าดูดีครับผม โฉบเฉี่ยวมากครับ ล้อใหญ่นี่เหมาะสำหรับงานนางานไร่ งานสวน งานปรับหน้าดินนะครับ ถือว่าออกแบบมาดีเลยทีเดียวนะครับผม แถมเวทถ่วงล้อให้มาข้างละ 40 กิโลครับผม แถมเวทถ่วงล้อให้มาข้างละ 40 กิโล แม่แจ๋วเลยครับผม น้ำหนักโดยรวมของเจ้าแทรกเตอร์คันนี้ครับ 1,910 กิโลกรัมครับ น้ำหนักรวมเวทมาแล้วนะ 1,910 กิโลกรัม แม่ตัน 900 ครับผม ให้มาดีนะครับ ให้มาดี ตัวนี้มีระบบ GPS นะครับผม GPS สามารถติดตามรถแทรกเตอร์ เช็คระบบการทำงานของตัวรถนะครับ กรณีรถแทรกเตอร์เกิดความสูญเสียหรือเสียหายนะครับ GPS ตัวนี้ก็จะสามารถ ติดตามหารถแทรกเตอร์ได้นะครับผม โดยที่ สามารถแจ้งไปทางศูนย์ยันม่าโดยตรง ก็สามารถหารถพิกัดรถว่าอยู่จุดตรงไหนนะครับ อันนี้ก็มีมาให้นะครับผมนะ หลังคาให้มาค่อนข้างสูงครับผม ให้มาค่อนข้างสูงนะยันม่าตั้งแต่ รุ่นแรกนะครับ รุ่นEF นะครับ มาถึงรุ่น YM หลังคาก็ยังคงไว้เอกลักษณ์เดิมครับ อันนี้ก็ป้องกันนะครับผม กรณีรถพลิกคว่ำนะครับ ป้องกันไว้ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเกิดความสูญเสียเสียหายกับ ทั้งคนขับและก็รถแทรกเตอร์นะครับผม ให้หลังคามาสูงเลยนะ ชุดเบาะนั่งครับผม ชุดเบาะนั่งให้มาเป็นระบบ โช้คอัพครับผมโช้คอัพ ชุดเบาะนั่งตัวนี้ก็ ดีนะครับผมใช้ใน พื้นที่ที่ มีเขาเรียกว่าลูกทอยนะครับ ก้อนดินใหญ่ๆเวลาไถไปนี่โอ้โหกระโดด ตัวนี้ให้มาก็ป้องกัน การสั่นสะเทือนนะครับ ให้กับคนขับได้นั่งสบายๆนะครับผมดีเลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาดู บริเวณ ที่นั่งคนขับครับผม อันนี้ก็ สวยงามครับผมพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ชุดหน้าจอนะครับ นี่ หน้าจอหน้าปัดก็มีการแจ้งเตือนสถานะต่างๆนะครับ แบตเตอรี่ แรงดันน้ำมันเครื่องแล้วก็อุณหภูมิความร้อนแล้วก็ชุดเกจน้ำมันแล้วก็ ชั่วโมงการทำงานนะครับผม ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีชุดปั๊มติ๊กมาให้นะครับผมเป็นปั๊มแบบปั๊มตัวแยกน้ำมันนะครับ กรณีว่า แทรกเตอร์น้ำมันหมดแล้วก็ เครื่องดับ ตัวนี้ก็มีปั๊มติ๊กมาให้ยันม่านะมีมาให้ครับเนี่ยเราจะได้ยินเสียงนะครับผม นี่ปิดก่อนครับ ฝั่งนี้ก็มีชุดไฟเลี้ยว ซ้ายขวา ไฟสูงต่ำ แตร ดังนะครับ นี่ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นระบบควบคุม เกียร์1 2 3 4นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็เป็นชุดเกียร์หลักนะครับ low high นะครับ low high คลัตช์นี่เบามากเลยครับผม คลัตช์นี่นิ่มมาก ไม่แข็งนะครับ เปรียบเทียบกับค่ายอื่นแล้วเนี่ยโอ้โห ตัวนี้เบามากเลยเบาที่สุดเลยนะ เบรกก็ฝั่งนี้ครับผม ควบคุมล้อซ้ายขวาได้ ชุดคันเหยียบคันเร่งครับ ทำมาดีครับผม ชุดคันเหยียบคันเร่งของตัวรุ่นใหม่นี่จะพอดีขานะครับ แต่ถ้าเป็นตัวรุ่น EF นี่โอ้โห ติดกับ ตัวถังเครื่องยนต์เลยนะ โอ้โห แคบมาก นั่นนะครับ ตัวนั้น เวลาทำงานไปก็ร้อนมากเลย ร้อนขานะครับ ร้อนขา อ่ะ ก็ได้รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ ทราบข้อมูล นะเบื้องต้นนะครับผม กับเจ้ายันม่าร์รุ่นนี้ ตัวนี้รับประกัน 10 ปีครับ รับประกันคุณภาพเครื่องยนต์ 10 ปี หรือ 5,000 ชั่วโมงนะครับผม อ่ะ ก็อย่างใดอย่างหนึ่งครับผม 5,000 ถ้าเกิน 5,000 ชั่วโมงก็จบนะครับ ถ้าเกิดว่า ยังไม่ถึง 5,000 ระยะเวลาใน 10 ปีครับ รับประกันนะครับ แจ๋วแจ๋วฝั่งนี้ก็จะมีชุดวางเครื่องไม้เครื่องมือครับ วางขวดน้ำขวดอะไรนะครับ โอเคเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู เครื่องยนต์นะครับผม เดี๋ยวจะมาดูเครื่องยนต์ภายในนะครับ เป็นยังไง ชุดเปิดฝากระโปรงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับด้านล่าง แล้วก็ยก นี่ นี่ โอ้โห เครื่องยนต์ของเขานี่โอ้โห ของยันม่าครับ ยันม่ารุ่นใหม่นี่ ชุด หม้อกรองนี่จะอยู่ด้านในนะครับ จะอยู่ด้านใน ปกติก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ แต่รุ่นใหม่นี่ เอาไว้ด้านใน แล้วตัวด้านหน้าก็กว้างเลย ไม่เกะกะครับผม แบบถอดแบตเตอรี่ง่ายๆครับ เออ ให้มาดีเหมือนกันนะ ตัวนี้นะครับ ลูกสูบของเขานี่4สูบ16 วาล์วครับ ความจุของกระบอกลูกสูบนี่วัดไปแล้วได้ 3,045 ซีซีครับผม ทำให้แทรกเตอร์รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ จากการวิจัยของทีม วิศวกรนะครับของยันม่า เครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับผม มีท่อพักมี หม้อกรองนะครับผม ตัวนี้ใช้ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผม สวย body สวยนะครับ เอาก็เปรียบเทียบกัน ทั้งสองรุ่นนะครับผม สำหรับเจ้ายันม่า YM357A-L1 นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูครับผม เปรียบเทียบกับสองรุ่นนี้ครับผม ต่างกันเยอะเลยครับ ความสวยงาม กับรูปโฉมการดีไซน์ของยันม่าร์รุ่นใหม่เนี่ย ดูดุดันมากยิ่งขึ้นครับผม ก็ฝากไปถึงลูกค้าที่สนใจนะครับผม สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เว็บไซต์หรือ Facebook ของยันม่าร์ หรือสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่ 1683 นะครับ สายด่วนสายตรงนะครับผม ถ้าสนใจรุ่นใหม่ก็ไปเลือกซื้อกันได้ครับ ราคาตัวนี้นะครับผม เฉพาะตัวรถไม่รวมอุปกรณ์พ่วงเสริมอยู่ที่ประมาณ 780,000 บาทนะครับ เฉพาะตัวรถนะ ส่วนพ่วงเสริมก็มีผาน ผานหน้าผานหลัง จะเอาผานบุกเบิก หรือว่าผานพรวนแล้วก็โรตารี่ ก็เพิ่มราคาไปตามออปชั่นที่ลูกค้าเลือกนะครับ ก็ตัวนี้ก็สามารถต่อชุดอุปกรณ์เป็นชุดตักหินตักทรายก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปทำชุดพ่วงเสริมนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกเอาไปใช้เลยนะครับผม ก็ใครสนใจก็โทรมาทางเบอร์ผมก็ได้ครับนะ 0808432910 โทรมาปรึกษาว่ารุ่นนี้เป็นยังไง ใช้แล้วดีไหมนะครับ ก็โทรมาสอบถามก็ได้ ผมให้คำแนะนำได้ครับผม ก็เอ้า สุดท้ายท้ายสุดแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม แล้วก็ติดตามทางช่อง YouTube ช่องไลน์ของทางผมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำการทดสอบการปรับหน้าดินของเจ้าแทรกเตอร์รุ่นนี้ดูครับผมว่าสุดจัดขนาดไหนนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเท่านี้ครับผม เอา โชเฟอร์มาแล้วครับผม เอา บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ